สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ทุกท่านนะครับผม สวัสดีไปยังท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมคลิปทุกๆครั้งนะครับ วันนี้ผมจะไป บอกข้อมูลนะครับ บอกข้อมูลเรื่อง ใส่เกียร์ slow แล้วก็ใส่ เกียร์4 high ธรรมดานะครับ เดือนนึงควรใช้กี่ครั้งนะครับ ให้บริหารเพลาหน้าแล้วก็น้ำมันนะครับ พวกน้ำมันเกียร์ด้วยแล้วก็น้ำมันเฟืองหน้าด้วยนะครับ ให้มัน balance กันนะครับ ถ้าเราไม่ใช้เลยมันก็จะหนืดเลยนะครับ แล้วก็เกียร์จะเข้ายากด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะตอนเนี้ย เพราะรถเยอะมากเลยทำคลิปจะได้หรือเปล่า มัน5 โมงด้วยเนี่ยช่วงเวลา5 โมงด้วย เดี๋ยวเราไปเลี้ยวซอยหน้านี้นะ ตามรถไถแค่นี้แหละไป เลี้ยวเลยลูกพี่ เลี้ยวไปเลยครับเลี้ยวไปเลยโอเคตามตูดนี่แหละ เราตามตูดคันนี้แหละไป เดือนนึงควรใช้สัก2 ครั้งก็ยังดีนะครับถึงว่าเราจะไม่ได้ขึ้นเขาก็แล้วแต่นะ เราก็ใช้มันบ้างนะครับ ให้น้ำมันให้อะไรมันใช้ได้นะ พวกน้ำมันเผานะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งเป็น4 slow ก่อนนะ ตัวนี้ก็ปลดเกียร์ว่างนะครับ อยู่ที่เกียร์ว่างหมดนะ ล้อตรงนะครับ ดึงลงมาเป็น4 high นะผมจะตบขึ้นไปเป็น4 slow ข้างบนนะครับ L4 4 slow นะ รอไฟขึ้นนะแป๊บนึง อ่ะไฟติดแล้วนะ ผมก็จะใช้4 slow นะครับ แต่ใช้เป็น slow 3เลยนะ ผมจะใส่เป็นเกียร์ slow 3เลยนะ ถ้ามันช้าไปแล้วก็เปลี่ยนเป็น slow 4นะครับ เราบริหารให้เฟืองมันทำงานนะครับถึงว่าเราจะไม่ได้ใช้งานนะ เราไม่ได้ไปปีนป่ายอะไรเราก็ใช้มันบ้างนะครับ เดี๋ยวมันจะน้ำมันมันจะ ไปช่วยในเฟืองแล้วก็ให้เฟืองมันลื่นอยู่ตลอดเวลานะครับผม อันนี้ผมอ่านจากในคู่มือรถนะเขาให้ใช้ตลอดนะครับ อาทิตย์หนึ่ง2 ครั้งก็ได้2 ครั้งหรือว่าอาทิตย์ละครั้งก็ยังดีนะ ให้มันลื่นนะครับผม อันนี้ผมก็ใช้เป็น slow 4เลยนั่นแหละ นี่ slow 4 ลองใส่ slow 5ไปเลย ก็วิ่งได้นะแต่ว่าจะช้าๆนะครับ มันจะช้า บริหารมันไปนะครับบริหารมันไปเรื่อยๆมันได้อยู่กับเรานานๆนะครับผม อ่ะโอเคนะ อันนี้ผมวิ่งมาสักประมาณไม่ถึงกิโลหรอก เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น 4H นะครับ 4H นะ เปลี่ยนเป็น 4H ดึงลงมานะครับดึงลงมาก็จะเป็น 4H ธรรมดานะ นี่นะครับความเร็วสูงอันนี้เป็นเกียร์ว่าง ปลดเกียร์ว่างทุกครั้งนะ เหยียบคลัตช์ปลดเกียร์ว่างตลอด แต่ผมจะวิ่งเป็น 4H ความเร็วสูงทางฝุ่นนะครับทางฝนตกถนนลื่น ก็วิ่งได้นะทางนี้นะครับ เดือนนึงคนใช้สักทีนึง 2-3 ครั้งก็ได้ เดือนละ3 ครั้งได้ยิ่งดีอาทิตย์ละ2 ครั้งผมใช้นะ เพราะว่าไม่ให้น้ำมันมันหนืดนะครับผม แล้วก็วิ่งไปตามปกตินะ 4H ทางแบบเนี้ย เราวิ่ง 4H ได้สบายเลยนะ ทางแบบนี้เราวิ่ง 4H ได้สบายเลย เดี๋ยวผมกลับรถก่อนแป๊บเดียว สาวๆสาวๆครับพี่น้องสาวๆ อู้นั่งอยู่นู่นนู่น เดี๋ยวผมไปกลับรถข้างหน้านี่แหละ กลับรถแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ผมก็วิ่งเป็น 4H ความเร็วสูงมันจะย้อนแสงนะมันจะไม่ค่อยแจ่ม กลับไปเปลี่ยน วิ่ง4 slow นะครับ วนไปวนมาเนี่ยให้มัน balance กัน เพราะว่าเกียร์2ลูกนี้มันจะไม่เหมือนกันนะครับนะ เกียร์ slow อีกลูกหนึ่งนะครับ ดันขึ้นไปให้สุดเลยนะ เกียร์ slow มันจะแยกมาจากเกียร์หลักอีกลูกหนึ่ง slow 3เปลี่ยนเป็น slow 4ให้รอบเดินช้าๆนะครับรอบช้าๆไป ข้อมูลผมก็ไม่รู้ลึกซึ้งมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็รู้แค่ว่ามันเป็นเกียร์คนละลูกกันนะครับเกียร์ high กับเกียร์ low อ่ะ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ไว้เป็นข้อมูลใช้ได้นะครับเอาไปใช้ได้เลยนะสำหรับรถโฟวิลนะครับ ที่มีเกียร์ slow นะครับเกียร์ four high slow นะครับ ใช้ได้เลยเพราะว่าเราจะบริหาร น้ำมันนะครับ น้ำมันในเฟืองเกียร์น้ำมันในเพลาหน้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ